สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับเป็นคลิปวิเคราะห์เกี่ยวกับโกฮังนะครับขอทุกคนคอวยอกันให้ดีคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับมันเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้น แต่ผมรับประกันได้ว่าทุกการคาดการณ์นะครับผมจะมีเหตุผลมารองรับเสมอนะครับเป็นนั้นว่าไม่ได้เป็นการคาดการณ์มั่วๆนะครับโดยไร้จุดหมาย ก่อนอื่นเลยผมขอย้อนความหลังเล่าความเดิมก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมโกฮังในปัจจุบันนี้ถึงไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย เรียกได้ว่านะครับก็กากลงเยอะเลยนะครับจากอดีตที่ผ่านมา อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงด้านพลังนะครับที่กากลงแต่หมายถึงว่าบทบาทของพี่แก จากบุคคลที่เคยถูกนะครับถูกผลักดันให้เป็นพระเอกของเรื่องดราก้อนบอลแทนพ่อของเขาอย่างซุนโกคูแต่ในปัจจุบันบทบาทแทบไม่มีดีกรีความเทพก็หดหายไปเยอะเลยอย่าง movie ล่าสุดก็ไม่มีโกฮังโผล่หัวมาสัก1วินาทีเลยนะครับจึงทำให้นะครับแค่ตอนนี้เนี่ยโกฮังมีบทบาทที่เขาจะเริ่มกลับมาสู้ได้เนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับก็ชื่นอกชื่นใจแล้ว โดยสืบเนื่องมาจากมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่ 53 นะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าปัจจุบันมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ได้แซงหน้าอนิเมะไปแล้ว ซึ่งมังงะปัจจุบันดำเนินเนื้อเรื่องนะครับหลังจาก movie โบรลี่นะครับเป็นภาคสายตรวจอวกาศโดยมีตัวเอกนะครับอย่างเจ้าโมโรเนี่ยเป็นบอสใหญ่ และเจ้าโมโรนะครับมันส่งตัวร้ายมาเป็นลูกน้องของมันนะครับซึ่งมันมีตัวร้ายอยู่ 3 ตัว แต่ว่าไอตัวนึงเนี่ยมันเป็นตัวเด่นเบอร์ตองเลยนะครับชื่อว่าเจ้าเซเว่นทรีซึ่งไอเจ้าเซเว่นทรีนะครับมันมีท่าไม้ตายหลักๆของมันเลยนะครับก็คือมันสามารถก๊อปปี้ท่าของคนอื่นมาได้นะครับโดยระยะเวลาในการก๊อปปี้ 30 นาที จึงทำให้นะครับพลังมันโหดมากๆเลยนะครับถ้ามันไปก๊อปปี้ใครที่มีพลังสูงๆเนี่ยบอกเลยแหละครับว่ามันก็ไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับเจ้านี่และโกฮังนะครับก็มาปิดฉากตอนท้าย ซึ่งตรงนี้สำคัญเลยนะครับเราจะได้เห็นโกฮังมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งและเราจะได้เห็นการสู้จริงของโกฮังนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ในปัจจุบันโลกนะครับโกคูก็ไม่อยู่เบจิต้าก็ไม่อยู่นะครับบิลกับวิสเนี่ยตอนนี้ก็ไม่รู้ไปพักร้อนที่ไหนนะครับจึงทำให้นะครับโกฮังเป็นบุคคลที่เก่งที่สุดแล้วในโลกที่เขาจะต้องปกป้องโลกนะครับในขณะที่บุคคลปกป้องโลกก่อนหน้านี้ไม่อยู่ไปฝึกวิชากันงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเกริ่นมาซะยาวนานเลยก็คือโกฮังเขาจะมีบทบาทในดราก้อนบอลซูเปอร์ในภาคใหม่นี้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คก่อนแล้วกันว่าโกฮังตอนนี้เนี่ยเขามีพลังระดับไหนแล้ว ผมก็ขออ้างอิงนะครับจากมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับเพราะว่ามันสเกลพลังที่ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็ส่งตรงมาจากผู้เขียนเลย ในมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับมีฉากที่โกฮังสู้กับเคฟูล่านะครับถ้าใครจำกันได้เคฟูล่าก็คือเด็กผู้หญิง 2 คนนะครับจักรวาลที่ 6 ที่ฟิวชั่นกันนะครับเป็นชาวไซย่าซึ่งก็มีพลังระดับที่สูงเลยนะครับและโกฮังก็สามารถสู้ได้อย่างสูสีเลย ถึงแม้ว่าการต่อสู้นั้นจะไม่ได้ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้แพ้ชนะที่แท้จริงนะครับแต่เราก็ยังทราบได้แหละครับว่าโกฮังมีระดับพลังประมาณไหน อย่างแรกเลยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในดราก้อนบอล Z ในช่วงท้ายๆนะครับเราเห็นว่าระดับพลังของโกฮังร่าง Ultimate เนี่ยก็คือเป็นระดับที่สูงที่สุดแล้ว ซึ่งบางท่านก็ยังไม่ทราบแหละครับว่าทำไมโกฮังเนี่ยไม่ยอมแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านี่ขนาดไม่แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่ายังโหดได้ขนาดนี้ คือจริงๆมันไม่ใช่นะครับโกฮังเขานะครับได้รับการปลดล็อกพลังนะครับจากท่านมหาเทพหรือไคโอชินรุ่นที่ 15นะครับจึงทำให้เขาไม่จำเป็นต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าอีกแล้วทำไมล่ะการเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับมันเป็นการเพิ่มพลังของบุคคลนั้นๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะเป็นพลังที่ไม่เสถียรนะครับสมมุติคุณใช้ไป10นาทีพลังของคุณก็จะลดลงวบๆการที่ท่านมหาเทพนะครับดึงพลังของโกฮังมาจึงทำให้โกฮังไม่จำเป็นนะครับจะต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าอีกแล้วเพราะเขาสามารถใช้พลังสูงสุดในร่างกายเขาได้เลยนะครับโดยการที่เขาไม่ต้องไปเบ่งพลังขี้หดตดหายนะครับในการเป็นซูเปอร์ไซย่าซึ่งพลังของโกฮังณตอนนั้นนะครับก็มีพลังระดับที่ใกล้เคียงกับซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 ของโกคูซึ่งผมบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าข้อมูลมันมีอ้างอิงหลายแหล่งมากๆบางแหล่งก็บอกว่าโกฮังมีพลังมากกว่าซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 บางแหล่งก็บอกว่าไม่ได้เท่าซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 เป็นอันว่าผมก็เลยขอเป็นค่าเฉลี่ยละกันว่าเป็นใกล้ระดับซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 3 แต่จุดเด่นที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ การเป็นซูเปอร์ไซย่ามันมีข้อเสียคือ ถ้าคุณเป็นแล้วคุณไม่สามารถรักษาเสถียรภาพไว้ได้ พลังของคุณก็จะลดลงฮวบๆนะครับจนบางทีควรจะแพ้ศัตรูนะครับที่มีพลังระดับเท่ากันก็เป็นไปได้ ก็เหมือนกับตอนที่ทรังอนาคตนะครับแพ้ให้กับหมายเลข17กับหมายเลข18นะครับทั้งที่ทรังอนาคตบอกว่าพลังของเขาก็ใกล้เคียงกับหมายเลข17กับหมายเลข18แต่ที่เขาแพ้เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นชาวไซย่าพอเขาเป็นซูเปอร์ไซย่าพลังของเขาก็ลดลงฮวบๆนะครับพอลดลงฮวบๆแล้วเนี่ยมันก็แพ้พวกมนุษย์ดัดแปลงไงมนุษย์ดัดแปลงเนี่ยพลังมันไม่ลดเลย จึงทำให้เวลาต่อสู้กันแบบระยะเวลานานๆจึงพ่ายแพ้ไป ซึ่งร่าง Ultimate เนี่ยไม่ได้แปลว่าเวอร์ถึงขนาดที่ว่าโอ้โหพลังไม่ลดเลย แต่ว่ามันลดลงน้อยมากๆเลยในระหว่างการต่อสู้ จึงทำให้เป็นร่างนะครับที่มันได้เปรียบมากๆในการต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่ง พอมาในภาค super ในช่วงต้นๆโกฮังนะครับเขาไม่ได้ฝึกมาอย่างยาวนานนะครับเนื่องจากว่าก็คนเรานะครับก็มีทั้งการเรียนมีทั้งเมียนะครับบวกกับว่านะครับต้องทำงานเป็นอาจารย์ด้วย จึงทำให้โกฮังอ่อนแอเหลือเกินนะครับแค่จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับก็แทบเป็นแทบตายแล้ว แต่พลังของโกฮังได้รับการฟื้นฟูกลับมานะครับก่อนศึกประชันพลังโกฮังฝึกอย่างหนักกับพิโกโลนะครับจนพลังของเขาเนี่ยกลับมาได้นะครับแถมมีการอ้างอิงอีกแล้วครับว่าพลังของเขาเนี่ยมากกว่าปัจจุบันนะครับในภาคดราก้อนบอลแซเสียอีก เรามาเข้าจุดใหญ่ของเราเลยแล้วกันนะครับว่าแล้วตอนนี้โกฮังเก่งขึ้นหรือยังนะครับในการที่จะปกป้องโลก ผมเชื่อว่าโกฮังเก่งขึ้นแล้วนะครับเพราะอะไรหรอ เพราะว่าก่อนหน้านี้โกฮังเขามีประสบการณ์อยู่ครับตอนที่ว่าทรังอนาคตเนี่ยมาที่โลกใช่ไหมครับตอนที่ว่ามาภาคโกคูแบล็กนะครับโกฮังเขาฝึกฝนอย่างหนักเลย เพราะเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยก็ผิดเหมือนกันนะ การที่เขาเนี่ยไม่ฝึกฝนไม่อะไรเลยเนี่ยมันผิดกับชาวไซย่าที่เป็นอยู่ และถ้าหากวันหนึ่งโกคูกับเบจิต้าเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมานะครับคนที่จะต้องปกป้องโลกแทนก็คงจะหนีไม่พ้นเขา และการที่เขาเนี่ยไม่หมั่นฝึกซ้อมนะครับในการรักษาสภาพร่างกายตัวเองให้ดี อนาคตนะครับถ้ามีภัยร้ายเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งโกฮังน่าจะแอบฝึกนะครับหลังศึกประชันพลังอย่างแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจอีกนิดนึงก็คือหลังศึกประชันพลังนะครับมันเป็นช่วงเวลาประมาณ 1 ปีเท่านั้นนะครับช่วงแกประหว่างนี้แหละครับกว่าจะถึงภาคโมโรนะครับจึงทำให้โกฮังเขารักษาสภาพร่างกายของเขาในการฝึก 1 ปีนี้ มันน่าจะเป็นผลตอบแทนนะครับในการที่เขานะครับจะมาสู้กับเจ้าเซเว่นทรีที่มาบุกโลกในตอนนี้เช่นกัน แต่ถ้าใครคาดหวังว่าโกฮังเนี่ยจะเป็นร่างบลูโกฮังจะเป็นร่างนู้นร่างนี้นะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลคาดหวังที่มันยากมากๆ เพราะอะไรล่ะครับเพราะโกฮังก็พูดไปแล้วแหละครับว่าเขาจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่ว่าในแนวทางของเขาก็เหมือนกับตอนที่เบจิต้าเขาตัดอกตัดใจนะครับในการเป็นอัลตร้าสติงก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวทางของเขานะครับดราก้อนบอลซูเปอร์มีการนะครับทำการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องนะครับก็คือหลังๆเนี่ยจะไม่มีการแปลงร่างที่มันคล้ายๆกันแล้วเพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าแต่ละตัวละครนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับในการแปลงร่าง เพราะตอนนี้นะครับสายการเป็นซูเปอร์ไซย่าเป็นสายที่ตันแล้วนะครับคือตอนนี้สูงสุดได้แค่ร่าง 3 เท่านั้น ซึ่งโกฮังจะไปเป็นร่าง 3ทำไมเป็นร่างที่มีพลังก็จริง แต่ว่านะครับเรื่องพลังของผู้ใช้มากๆ ถ้าโกฮังจะเป็นร่างต่อไปที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ต้องเป็นแนวทางของเขานะครับจากการที่เขาฝึกฝนขึ้นมา ซึ่งแน่นอนแหละว่าอันนี้เราก็ไม่มีคำตอบแล้วครับว่าแนวทางของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับจนกว่าจะได้รับชม แต่พวกเราอย่าลืมนะครับว่าโกฮังเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากๆในเรื่องดราก้อนบอลนะครับคนอื่นฝึกแทบเป็นแทบตายกว่าจะเก่ง แต่โกฮังเขามีพรสวรรค์มากมายนะครับจึงทำให้ถ้าเขาจะพัฒนาตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อเลยแหละครับว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้ไกลอย่างแน่นอน และผมเชื่อว่าบทบาทของโกฮังนะครับมันจะต้องมากกว่า 1 ตอนเป็นที่แน่นอน เพราะเราอย่าลืมนะครับว่าในมังงะตอนล่าสุดมีการเปิดเผยเลยครับว่าเบจิต้าจะต้องฝึกนะครับวิชาใหม่ประมาณ 150 วัน ย้ำนะครับ 150 วัน แถมโกคูนะครับก็ต้องฝึกวิชาการเป็นอัลตร้าอินสติ้งอีกด้วย ซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่า 2 คนนี้เนี่ยระยะเวลาในการฝึกก็คงจะใกล้เคียงกันนะครับในการได้วิชาใหม่มา จึงทำให้นะครับช่วงระยะเวลา 150 วันที่เป็น gap ระหว่างนี้โกฮังจะต้องเป็นคนปกป้องโลก จนกว่าเจ้าโมโรนะครับจะมาบุกโลก ซึ่งโกฮังอาจจะชนะเจ้าเซเว่นทรีในหนนี้ก็จริงนะครับแต่โมโรมันยังเหลือลูกน้องนะครับในการส่งมาอีก ซึ่งผมก็คิดว่าลูกน้องคนต่อไปที่จะส่งมานะครับก็คือจะเป็นเจ้าซากัมโบเป็นอย่างแน่นอนนะครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้มันก็คือมือขวาของโมโรไกลๆไปแล้ว และโกฮังก็คงจะมีบทบาทอีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนพอซากัมโบแพ้ไปใช่ไหมครับเจ้าโมโรมันก็ต้องมาบุกโลกสิครับเพราะว่าลูกน้องมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็หนนี้นะครับก็คือโมโรนะครับก็คงจะต้องมาตบโกฮังแล้วนั่นแหละครับซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยโกคูเบจิต้าก็คงฝึกเสร็จแล้วนะครับและเนื้อเรื่องนะครับก็คงคล้ายๆกับตอนที่ว่าฟรีเซอร์มาบุกโลกนั่นแหละครับก็คือโกฮังก็คงจะต้องเบ่งพลังครั้งสุดท้าย เพื่อให้โกคูใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตามาที่โลกหรือเบจิต้านะครับที่ฝึกวิชาใหม่มา ซึ่งถ้าฝึกสำเร็จนะครับเขาก็คงจะสามารถใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาได้มาได้ที่โลกเช่นกัน ซึ่งสำหรับใครที่คาดหวังว่าโอ้โห โกฮังมันจะต้องเก่งต้องเทพมีพลังเยอะมากมายจนสามารถตบโมโรได้พวกพ่อๆเนี่ยไปเที่ยวกันเลยไปหาเมียน้อยหรือไปอะไรกันได้เลยนะครับเดี๋ยวโกฮังตบเองเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่มันหวังเกินไปครับผมเชื่อว่าโกฮังบทตอนเนี้ยเขาเป็นได้แค่ตัวคั่นเวลาหรือว่าตัวรองๆเท่านั้นนะครับบทบาทเนี่ยมันไม่สามารถดันขึ้นมานะครับเป็นตัวเอกได้แล้วเพราะตอนนี้นะครับตัวเอกเนี่ยถูกดันมาก็คือเป็นโกคูกับเบจิต้าใช่ไหมโกคูแน่นอนตัวเอกของเรื่องนะครับยังไงบทบาทต้องเด่นที่สุดเบจิต้าถูกมาทดแทนที่โกฮังในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าโกฮังเนี่ยจะเคียงคู่กับโกคูมาโดยตลอดใช่ไหมแต่ตอนนี้นะครับเบจิต้านะครับคือสามารถมีบารมีใกล้เคียงกับโกคูได้แล้วก็เลยถูกดันมานะครับเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับแต่เป็นอันว่าใครเป็น FC โกฮังนะครับได้เห็นโกฮังมีบทบาทในการต่อสู้มีพลังระดับเดิมๆอาจจะมากกว่าเดิมได้เท่านี้เนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าคุณก็ลองคิดดูแหละครับว่าก่อนหน้านี้โกฮังมันแทบไม่มีบทบาทเลยการกลับมาได้เท่านี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เยอะและ perfect แล้วนะครับสำหรับตัวละครอย่างโกฮังซึ่งเท่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับจากตัวละครอย่างโกฮังก่อนหน้านี้ในภาค super แทบไม่มีบทบาทอะไรเลยมีบทบาทในช่วงท้ายๆนะครับตอนที่ว่าเจอในศึกประชันพลังแล้วก็เงียบหายกลับไปการที่เขาได้มาขนาดนี้นะครับมันเป็นบทเริ่มต้นดีๆและเราเห็นอนาคตนะครับว่าโกฮังอาจจะมีบทที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นมีอะไรที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะครับในอนาคตทุกคนคิดกันยังไงบ้างครับคิดว่าโกฮังจะมีบทบาทมากมายแค่ไหนนะครับในภาคนี้แล้วทุกคนอยากให้โกฮังนะครับเทพหรือเก่งยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความคิดเห็นของตัวเองใช่ไหมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีใครคิดเห็นยังไงบ้างนะครับว่าโกฮังจะมีบทบาทยังไงในอนาคตในเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับตอนนี้เนี่ยบอร์ดเมืองนอกนะครับเขาฮือฮากันมากเลยนะกับการที่โกฮังนะครับกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งแน่นอนใครนะฮะที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยละกันนะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับและเวลาคุณกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาลงคลิปใหม่ๆมามันจะไม่เด้งเตือนเป็นข้อความมาบอกคุณนะครับและคุณจะพลาดคลิปสนุกคลิปมันๆอย่างนี้อย่างแน่นอนแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview อัปเดตข่าวสารต่างๆมากมายในนั้นนะครับสามารถไปพูดคุยและติดต่อได้เลยในนั้นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับอยากจะรับชมอะไรนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างด้วยเช่นกันนะครับผมจะนำข้อความเหล่านี้แหละแล้วก็มาตีว่าจะทำอะไรดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบคุณครับ